สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บหอมแดงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเหลืองเยอะแล้ว แล้วก็บางบางกอก็คอพับคออ่อน เนี่ยค่ะจับบริเวณนี้แล้วเขานิ่มๆก็เนี่ยอย่างเงี้ยนิ่มแล้วเนี่ยค่ะ เก็บได้ละ นี่นะคะอย่างเงี้ย นี่นะคะ ถ้าปกติเขาจะตั้งตรงใช่ไหมนี่เขาพับลงมาแล้วแบบนี้ก็ถือว่าเก็บได้แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะด้านในนี่ ที่ต้องเก็บเพราะว่าฝนจะตกนะคะ เพราะดูแล้วนี่ถ้าปล่อยไว้อีกเขาท่าทางจะเน่านะคะ ถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยเนี่ยค่ะใบเขาเหลือแค่นี้เอง นี่มีนี่มีแค่สองใบนะเนี่ยเก็บเก็บได้แล้วล่ะ อันนี้ก็จะหัวเล็กหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยคอเขาอ่อนแล้วกอเล็กหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้ปลูกรุ่นหลังนะคะ มาปลูกตอนเมษาแล้ว เขาก็เลย หัวเล็ก อันนี้ปลูกตอนประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ หัวเขาก็จะสวยกว่า แต่เดี๋ยวนี้ดินแข็ง ดึงไม่ได้ค่ะ ต้องเอาอะไรมาขุด นี่นะคะ อันนี้หัวที่ปลูก ปลูกเมษา อันนี้ปลูกมีนาค่ะ เนี่ยปลูกเดือนมีนา โอเคค่ะ เก็บหอมกัน ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บ เหินฟ้าไหมเนี่ย ช่วงนี้คลิปที่ลงจะ <coughs> ค่อนข้างถ่ายแล้วก็อัปโหลดเลยนะคะ เนื่องจาก memory โทรศัพท์เต็มค่ะ ภาพก็เลยจะไม่มุมภาพก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเก็บหอมค่ะ ดินแน่นมาก แน่นมากนี่นะคะ แล้วก็การเก็บหอมเราจะเก็บในวันในช่วงที่ อากาศเขาจะ แห้งๆหน่อย คือไม่มีฝน ฝนทิ้งช่วงหลายๆวันหน่อยนะเนี่ยนะถ้าไม่เก็บนี่เขาจะเน่านะ เน่านี่นี่เว้ยโดนไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ